ก่อนอื่นเราต้องตั้งค่า การเตะมุมก่อนครับ คนที่เตะมุม ทางซ้าย ให้ใช้เท้าขวา มันต้องเป็นเดวิดเบคแฮม เปิด เบคแฮม เราต้องไปหาไปเลือกนักเตะก่อนครับ ต้องเอานักเตะเข้ามาก่อน เนี่ยเบคแฮม ใครที่มาดูคลิป ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยเบคแฮม ใช้เท้าขวา ส่วนฝั่งขวาต้องเป็นเท้าซ้าย ต้องเมสซี่เท่านั้น เปลี่ยนแผนก่อน นี่เพื่อนเบคแฮม แล้วก็เมสซี่ ต้องใช้ตัวกองหน้าที่ตัวสูงครับไว้โหม่ง จังหวะเปิดมุม ถึงจะเข้าสเต็ป นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมเท้าขวา ฝั่งซ้ายใช้เท้าขวาส่วนฝั่งขวาใช้เท้าซ้ายเมสซี่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับที่สวัสดีครับเพื่อนๆสาย บัลเล่ สอนเปิดมุมเห็นไหมครับ ปัดตรงมุมหญ้าเพื่อนมุมหญ้า ไม่ต้องโยกจอนะมุมหญ้าเลยเอาตรงมุมหญ้า เอานิ้ววางตรงมุมหญ้าเดี๋ยวผม เห็นไหมครับมีโอกาสเข้าครับ ว่าเอานิ้วปัดขึ้นไปตรงมุมหญ้า ตั้มเข้าไปเป็นไง ไม่ต้องโยกซ้ายโยกขวาแล้วไต่เข้าไปเลยเห็นไหมเพื่อนกด เห็นไหมครับ ตรงมุมหญ้าตรงมุมหญ้า นั่นแหละใส่เข้าไปมันก็มีผิดพลาดบ้างครับมันไม่เข้า 100% นะเพื่อนๆ แต่ส่วนมากจะเข้าครับทำตามผมอะ เห็นไหมมุมหญ้ามุมหญ้า เห็นไหมมันไม่เข้า 100% ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับ